ยัง
ที่ให้ศีลนี่ โยมโยมที่อยู่ทางบ้าน แค่ศีล คือเขาอยู่ในห้องพระ รับศีล นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสร
On air,
ณังคัจฉามิ
on air, everybody around the world.
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
Peter.
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัส มาเถรานิโส ภะเท นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ภะเจติ กาลา ตระยันติ ลัตติโย ว วโยคุลาอนุปุพัง ชะหัน ตี ตี ณ โอกาสนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในโอกาสวันธรรมสวนะ วันพระแรมสิบห้าค่ำ เดือนยี่ ซึ่งตรงกับวันอังคาร ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับพระธรรมเทศนาในวันนี้ จะขอนำเสนอเรื่องราวของ ความจริงของชีวิต มาแสดงแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังตามสมควรแก่เวลาสืบไป ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในระยะ สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ พระมหาเถระ ละสังขารกันมากเหลือเกิน ในขณะเดียวกันในวงการบันเทิง และคนที่มีชื่อเสียงในสังคม ก็มีการตายกันไม่น้อย เมื่อเรามองดู คนที่เคยรู้จัก รอบๆตัวเรา เราก็ยังเห็นการล้มหายตายจากไปหลายคน เหตุการณ์เหล่านี้ เป็นเหตุการณ์ที่น่าใจหาย สำหรับคนอย่างพวกเรา ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ วันนี้จึงอยากนำเสนอเรื่องราวความจริงของชีวิต ที่เกิดขึ้นในมุมมองของพระพุทธศาสนา ว่าเป็นอย่างไร ท่านสาธุชนทั้งหลาย การพิจารณาความจริงของชีวิต เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้อยากจะพิจารณา เพราะความจริงของชีวิต เรามักจะเจ ความทุกข์มากกว่า ท่านววชิรเมธี ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่า ชีวิตคนเราจะพบบทเรียนสองประการ คือสิ่งที่ชอบใจกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ เราจะพยายามไขว่คว้าสิ่งที่ชอบ แล้วเราจะพยายามผลักไสในสิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบทั้งสองประการนี้ ล้วนแต่ทำให้เกิดความทุกข์ทั้งสิ้น คือความทุกข์เพราะไขว่คว้าสิ่งที่ชอบ และทุกข์ที่ผลักไสในสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดอยู่ในความรู้สึกของปุถุชนทั้งสิ้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความจริงของชีวิตมีหลักใหญ่อยู่สี่ประการคือ การเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย การเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นทุกข์นั้น เป็นทุกข์อย่างไร การเกิดในทางพระพุทธศาสนานั้น มีการกล่าวถึงว่า การเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก ดังพุทธภาษิตว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภเป็นต้น ผู้ที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น จะต้องมีการสั่งสมบุญมากกว่าบาป อย่างน้อยก็ต้องมีเบญจธรรม ประกอบด้วยเมตตาสัมมาอาชีวะ สันโดษ ความซื่อสัตย์และความไม่ประมาท เป็นพื้นฐาน จึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก เราเคยได้ยินกันอยู่เสมอว่า นับว่าเป็นบุญลาภอันประเสริฐ การที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา แสดงว่าที่เกิดเป็นมนุษย์ได้นั้น จะต้องมีบุญญาลาภ คือลาภที่เกิดจากบุญ ได้แก่ชาติก่อนๆนั้น ได้เคยรักษาศีลห้า และอานิสงส์ของศีลห้านั่นเอง จะเป็นผลให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าไม่มีศีลห้าแล้ว จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ เช่นนางสุชาดาเป็นตัวอย่าง ดังมีเรื่องราวโดยย่อว่า นางสุชาดาเป็นภรรยาคนหนึ่งในจำนวนสี่คนของมัคคมานพ ทุกคนได้ทำบุญ มีการก่อสร้างศาลาเป็นต้น ยกเว้นนางสุชาดาที่ไม่ได้ร่วมทำบุญกับพวกเขา เมื่อทุกคนตายไปกันหมด ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มัคคมานพและบริวารได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ ยกเว้นนางสุชาดา ได้ไปเกิดเป็นนางนกกระยางขาวที่หนองน้ำ ต่อมาพระอินทร์ซึ่งเป็นอดีตมัคคมานพได้ลงไปหานาง และบันดาลให้นางระลึกชาติหนหลังได้ แล้วให้นางนั้นสมาทานรักษาศีลห้า ครั้นนางนกกระยางขาวได้ตายไป ก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ และตายจากมนุษย์ก็ได้ไปเกิดร่วมกันในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า การที่บุคคลที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น จะต้องมีการรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐาน เป็นกุศลกรรมที่จะส่งผลให้เหมือนนางนกกระยางขาวสุชาดา ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เพราะเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก ต่อไปเป็นเรื่องของความแก่ ความแก่เป็นบทที่พระพุทธองค์ให้พุทธบริษัท พยายามที่จะพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ความแก่เป็นทุกข์ เพราะเป็นสภาวะที่ไม่มีใครปรารถนา ทุกคนไม่อยากแก่ ทุกคนอยากจะมีอายุยืนยาว หรือถ้าจะแก่ก็ขอให้แก่อย่างมีสุขภาพที่ดี พระพุทธองค์เคยตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ถึงวิธีที่จะทำให้เป็นคนแก่ช้าและมีอายุยืนว่า มนุชสะสทาสตีมโตเป็นต้น แปลว่า มนุษย์ผู้มีสติทุกเมื่อ รู้จักประมาณในโภชนาหาร ผู้เช่นนั้นย่อมมีทุกขเวทนาน้อย แก่ช้าและมีอายุยืน ส่วนเรื่องของความเจ็บ ธรรมชาติของคนเราเมื่อมีความเจ็บปวด ก็พยายามที่จะผลักไส พยายามปฏิเสธดิ้นรน สังเกตได้จากเวลาที่ร่างกายเราร้อน เวลาเหนื่อย เวลาเจ็บปวด เรามักที่จะผลักไสสิ่งที่ไม่ปรารถนาออกไป แต่สิ่งที่เราไม่ปรารถนามันไม่ยอมไป เมื่อสิ่งนั้นไม่ยอมไปเราจะทำอย่างไร หลายคนรักษาตัวดูแลสุขภาพมาเป็นอย่างดี เช่นหมอหรือพยาบาล สุดท้ายก็ยังมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ยังเจ็บป่วยเหมือนคนทั่วไป บางโรคมันเจ็บปวดมาก ต้องใช้ยาระงับความเจ็บปวด เป็นระยะระยะ บางคนตายไปด้วยความทุกข์ทรมานเพราะความเจ็บปวด เราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะรวยมีเงินแค่ไหน เงินก็ซื้อความเจ็บปวดไม่ได้ ช่วยให้พ้นทุกข์ไม่ได้เลย และเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะทำอย่างไร พุทธศาสนาสอนให้เราสร้างความคุ้นเคยอยู่กับความเจ็บปวดให้ได้ วิธีสร้างความคุ้นเคยที่จะอยู่กับความเจ็บปวดก็คือว่าเราต้องฝึกใจให้มีสติ ใจที่มีสติจะทำให้เราอยู่กับความเจ็บปวดได้ในระดับหนึ่ง อยู่กับความเจ็บปวดได้อย่างสงบ ต่างฝ่ายต่างอยู่ ความเจ็บปวดก็อยู่ไป แต่ใจไม่เป็นทุกข์ ให้มันรบกวนแต่ร่างกาย ส่วนใจเราสงบลงได้ระดับหนึ่ง จะสงบลงได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับการที่เราฝึกฝนจิตใจ ฟังดูเหมือนทำยาก แต่ก็สามารถที่จะทำได้ ในทางการแพทย์ ในส่วนของมูลนิธิเครือข่ายมะเร็ง มีการอธิบายว่า การมีสติจะช่วยให้เราเกิดความใส่ใจ รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสในปัจจุบันขณะ เมื่อเราทำการเจริญสติ ในส่วนที่เป็นประสาทสัมผัสของสมองจะทำงาน แต่ในส่วนของการคิดจะปิดลง จึงช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความเจ็บปวดได้ โดยที่เราไม่รู้สึกทรมานมากจนทนไม่ไหว ท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปเป็นเรื่องของความตาย ปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวบ่อยๆ ในทัศนะพุทธศาสนา เรื่องของความตายเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ยาก โดยเฉพาะความตายที่เกี่ยวกับชีวิตแบบปกติ แต่มีความตายในความหมายอีกอย่างหนึ่ง ดังที่ ในที่นี้จะพูดถึงความตายประเภทที่ ความตายประเภทที่สอง คือความตายของชีวิต หรือความตายที่ ร่างกายแบบปกติ กับความตาย ที่ยังไม่สิ้นลมหายใจ ท่านพุทธทาสเรียกว่าเป็นการตายก่อนตาย คือ ใจที่ละความยึดติดได้ก่อนตาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมชาติของชีวิตเมื่อมีเหตุปัจจัยให้เกิด ชีวิตก็ต้องเกิด เมื่อมีเหตุปัจจัยให้ดับ ชีวิตจึงดับ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ธรรมชาติของชีวิตที่กล่าวมานี้ เราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงให้เป็นอย่างอื่นไปได้ เช่น ไม่มีใครที่เกิดมาแล้ว ไม่แก่ไม่ตาย ดังนั้น ทางที่จะไม่ให้เป็นทุกข์ในเรื่องของความแก่ ความเจ็บ และความตายมากจนเกินไป ก็คือต้องเข้าใจธรรมชาติของชีวิต เริ่มจากทำความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติของชีวิตให้ถูกต้อง ถ้าทำได้เช่นนี้ ชีวิตก็จะเป็นทุกข์น้อยลง ทำใจเข้าใจได้มากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะน้อยลงเท่านั้น มีโอกาสที่จะถึงจุดที่ ท่านพุทธทาส เรียกว่า เป็นการตายก่อนตายได้ด้วย คือตายจากการยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู แต่ถ้ายังไม่หมดลมหายใจ นั่นก็คือว่า มองความตายให้เห็นว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับพระธรรมเทศนาในวันนี้ ได้กล่าวถึงธรรมชาติหรือความจริงของชีวิต ที่เริ่มจากการเกิด เมื่อมีการเกิด ความแก่ความเจ็บก็ตามมา และสิ่งที่ทุกชีวิตไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ ก็คือความตาย ซึ่งสภาวะเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นทุกข์ เราสามารถทำให้ทุกข์คลายลงได้ ด้วยการเข้าใจและยอมรับมันว่า มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่ต้องพบเจอ และน้อมนำเอากฎของธรรมชาติของชีวิตนั้นมาใช้ เพื่อปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยการมองให้ชัดว่า ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลง คือ มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา การมีท่าทีที่ถูกต้องในธรรมชาติของชีวิต จะช่วยให้เรานั้นมีความทุกข์น้อยลง และดำรงชีวิตอยู่ต่อไปอย่างปกติสุขนั่นเอง เทศนาปริโยสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครอง ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีสุขภาพ มีพลังพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคาพาธเบียดเบียน มีความสุขมีความเจริญ มีสติปัญญาไม่หลงไม่ลืมโดยทั่วกันทุกท่าน แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องของความจริงของชีวิต พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา